สวัสดีค่ะชานิชัตถจรมาจาก
กลุ่มเก้า
คลาสสี่ทับสิบสี่ อันนี้อันนี้จะเป็นโค้ดนะคะ เราก็จะไป Certify กัน ว่ามันใช้ได้เปล่า อันนี้ใช้ได้นะคะ ก็จะไปที่ Tool แล้วก็พอร์ตคอมสามนะคะอันนี้คอมละแล้วก็ อัปโหลด นี่อัปโหลด ชึบ ต้องเอาไว้ใกล้ๆ ถึงจะได้ยินหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ